พามาตลาดนัดคลองถม นะคะ ตลาดนัดคลองถมอยู่ที่ปราจีน เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินตั้งแต่ซอย ซอยที่หนึ่งนะคะ ซอยนี้ก็จะมีมีของกิน ตอนนี้เราเข้ามาจากทางด้านหลังนะคะ ที่มันเป็นลาน อ่า ลานจอดรถอะค่ะ แล้วก็เป็นถนนเส้น เส้นริมแม่น้ำนะคะ ตรงนี้คือด้านหลัง คือเข้ามาซอยแรกซ้ายมืออะ ก็จะเป็นแบบ พวกขายเสื้อผ้าก่อน แต่ว่าถ้าเดินเดินตรงเข้าไปก็ท้ายซอยนี้ก็จะแบบเป็นพวก เป็นของกิน อันนี้กำลังดัง ส้มเหลืองนะคะ ตอนนี้ประมาณ กี่โมง
คืออะไรเดี๋ยวมันไม่ใส่หรอก
ตอนนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาที คือวันนี้อากาศค่อนข้างดี แล้วก็แบบลม ลมพัดแบบเย็น นะคะ ก็เลยแบบ ไม่ร้อนน่ะ ไม่อย่างนั้นช่วงเวลานี้ก็คงแบบ คน คนคงยังไม่ออกมาเดินเท่าไหร่ ส่วนมากคน คนจะมาเดินช่วงที่แบบอากาศเย็นลงแล้ว ก็คือเหมือนแบบพระอาทิตย์ตกดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า ตลาดก็จะขายจนถึงประมาณ สองสามทุ่มเนาะ อันนี้เราเดินมาประมาณแบบครึ่ง ครึ่งซอยแล้ว ซอยแรก ถ้าเราเข้าจากทางด้านหลัง นะคะ คือซึ่งคลองถมก็คนปราจีนก็จะรู้ว่าแบบเป็นตลาดที่ ใหญ่สุด เป็นตลาดนัดแบบใหญ่สุดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบมีของทุกสิ่งอย่าง แล้วมันก็เปิดแค่เย็นวันเสาร์วันเดียว นะคะ อันนี้ ช่วยคุณยายซื้อได้ อันนี้เราเริ่มเข้าสู่โซนของกินแล้วในซอย ซอยแรก อันนี้ก็จะเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นร้านไก่ทอด ซอสเกาหลี ก็มีแบบหลายอย่างมาก มีพริกเกาหลี มีบาร์บีคิวกระเทียม hot spicy
ไปเลย
แล้วก็เม็กซิกันก็มี แล้วก็อันนี้เป็น ข้าวโพด ข้าวโพดอบเนย ตรงนี้เป็นร้านลูกชิ้นนะคะ อ่า อันนี้ปลาหมึกย่าง แล้วก็อันนี้เป็นไร ร้านหมูแดดเดียว เหมือนออก รายการอะไรสักอย่างด้วยอะนะคะ แล้วนี่เป็นปลาทอด น้ำพริก ผัก นี่เป็นแบบร้านขายอาหารทะเล เอ้ย คือผัก คือผักถูกมาก ถ้าจะเป็นผักถ้าแบบปลูกเอง สิบบาทเองเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นปลานิล อันนี้เป็นปลานิล เป็นปลาเผา อันนี้เป็นร้านปลาเผา แล้วก็เป็นข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมะม่วง จะสุดซอยรอบแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้อะไร กระเพาะปลา ร้านกระเพาะปลา แล้วก็ร้านข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ไก่ต้มน้ำปลานะคะ ก็เราก็เดินสุดซอยมาถึงอีกถนนอีกด้านหนึ่งแล้ว ด้าน ด้านอีกซอยก็เป็นร้านผลไม้ แล้วก็แบบกุ้ยช่ายทอด และนี่เป็นร้าน ร้านยำนะคะ นี่ก็คือสุดซอยแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซอยที่สองในคลิปที่สองนะคะ อย่าลืมกดดูกันด้วย